ตอนนี้ไปเทที่นู่น
ใช่ใช่
ไม่แก้ไปหลังเขาเลย
อ๋อ
ล้างยาดอกค่อยเทดีกว่า มันช็อตแรกข้ามเลย
ไม่ให้เสียงเลย
สี่ได้กลับมาใหม่ เขาเจอเมื่อกี้
<laughs>
ตักละร้อยเลยครับ ลูกค้าไม่ขาย
เอาไปทางนู้นอ่ะ
จะเหลือเหลือเหลือไว้ถามสอบก่อน
พอก่อน
แล้วพอก่อน
ไปควานเอาข้างนอก
โอ้โหดูคนบอกพี่นี้ก็ได้ให้ต่อ
ยาวไปนู่นแล้วพี่เบียร์เอ้ย
ยาวไปถึงไอ้ตลาดไทย
ปากซอยมั้ง
ถึงตลาดไทยวังน้อยเลย โอ้โหพยายามมาแล้ว
โอ้ย
เอาเลย
ให้พี่ยาพูดอะไร
เยอะแล้วอ่ะ
ยาย่า
มีมีตักกุ้งกิโลครับพี่ยา
ฮะ
มีตักกุ้งกิโลครับวันนี้
วันนี้ร้อยกว่าโลใช่ไหมพี่บี ตอนแรกเราบอกว่าห้าสิบโลไม่ได้ไม่น่าพอเนี่ยดูเลยคิวยาว พี่บี
ตอนนี้ยาวมากเลยครับ
เทแล้วเทแล้ว
เอาเลยมา
น้ำแข็งอย่างเยอะมาก
โอ้โห น้ำแข็งเยอะแล้ว
เยอะมากเดี๋ยวมันมันไม่ว้าว
มันหนัก
ไหนลองลองลอง sample ตักดูก่อนดิ
พี่ยาลอง
ฮะ
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยว
พี่ยาบอกกูไม่ไม่ตักหรอกเพราะมันเย็นมือ <laughs> เดี๋ยวมันเย็นมือใช่ไหม อันนี้เราไม่ได้ใส่เกลือนะ
บอกตักกุ้งคนร้อยถ่ายรูปเสร็จปุ๊บ สั่ง เอ ไอ ว่าให้ผมเอาไปนอนในนี้ โดนด่าแน่นอน
มันเนียนนะโดนเดี๋ยวต้องให้ให้น้ำแข็งมันในนี่ก่อนมันมันร้อนน้ำมันร้อนเนี่ย
อ๋อ เติมอีกเติมอีกนี่เติมกุ้ง
เติมกุ้งอีกไม่ใช่น้อยนะกุ้งอ่ะ
เติมกุ้งอีกอ่าเติมไปอ่านี่นะฮะ อุ้ยยังดิ้นเลยยังดิ้นอยู่เลยนั่นน่ะ
เออยังดิ้นอยู่เลยยังหายใจ
โอ้มันยังเป็นๆนั่นน่ะมันยังหายใจอยู่
ไปกวาดปาดน้ำแข็งออกมันหน่
ใช่เหรอ
<laughs> หยอกหยอก
อย
เออ
พี่ยาบอกใช่เหรอ
เมื่อกี้น้ำมันร้อนไง
อืม
ฮะน้ำร้อนเหรอ
เอาลังโปงปาดน้ำแข็ง
เอาน้ำแข็งปาลง
อ่า เราเราเน้นเราเน้นกุ้งไม่เน้นน้ำแข็ง <laughs> ใช่
เราเน้นกุ้ง เราเน้นกุ้ง แล้วเราไม่คนด้วยนะ แม่เราไม่คนด้วยนะตักเลย
ตรงกระจุกนี้ใครเป็นเบอร์หนึ่งเบอร์เบอร์หนึ่งเบอร์ไหนยังไงเนี่ย
ใครใครคนแรกใครคนแรก
สิบเอ็ดโมงตรงครับสิบเอ็ดโมงตรง
อ้าวต่อต่อต่อคิวด้วยต่อคิวด้วยจะไปกระจุกอย่างนี้
ถ่ายเลยพี่ยาตักคนแรก
อ่าพี่ยาตักคนแรก
เราจะจัดกิจกรรมคืนกำไรให้ลูกค้ากันไปเลยครับ
โอ้พี่ยาจ่ายจ่ายแบงค์พันเลยเหรอ โอ้จ่ายแบงค์พันเลย
พี่ยาตักคนแรก
อ่า
เบมานี่
พี่ยาก็ร้อยเดียวเหรอ
เบ พี่ยาเดี๋ยวพี่ยาตักเอง
พี่ยาคนแรกก็ร้อยเดียวใช่ไหม
พี่ยาตักคนแรก
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวตักน้ำแข็งออกก่อนพี่อะ
อ่า
ให้มันน็อกให้มันเย็นก่อนเพราะน้ำเมื่อกี้น้ำมันร้อนไง